25 ผล ชาวสวนเหลือแตงโมกี่ผล เริ่มจับเวลาค่ะ ข้อที่ 2 ข้อใดเขียนถูกต้อง เริ่มจับเวลาค่ะ
The big cities. London has more than 11 million visitors every year. They come and visit some of the most famous buildings in England. The Tower of London, St Paul's Cathedral, Westminster Abbey.
โยคให้ถูกต้องค่ะ มีแบบฝึกหัดทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ
แบบฝึกหัดข้อที่ 1
จงเรียงคำให้เป็นประโยคที่ถูกต้อง
เริ่มจับเวลาค่ะ